เนาะเอาอย่างนี้นะคะคุณหมอให้ไอเดียหลักๆอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเคสที่ เราอยากจะกระตุ้นพัฒนาการที่บ้านนะคะแล้วก็เราจะทำอะไรได้บ้างนะคะข้อแรกเลยนะคะหน้าจอยังไงคุณหมอก็ขอสำหรับเคสที่พัฒนาการล่าช้าไม่สมวัยนะคะขอให้งดเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้มีการศึกษาชัดเจนนะคะว่ามันมีผลกับสมองนะคะแล้วก็จะทำให้เรื่องของสมาธิการเรียนรู้ความจดจ่อเนี่ยลดลงนะคะก็ถ้าอย่างช่วงที่ยังฝึกกระตุ้นพัฒนาการนะคะคุณหมอจะแนะนำทุกเคสว่าขอร้องว่าอย่าเพิ่งให้ดูหน้าจอไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์โทรศัพท์ iPad คอมอะไรเงี้ยนะคะบางบางบ้านก็มีเนาะคุณยายพามาไม่ได้ดูโทรศัพท์แล้วคุณหมอ
<chuckles>
อ่าแล้วทีวีดูไหมคุณยายดูก็ดูมันก็ยายเปิดดูก็นั่งอะไรเงี้ย
ดูทีวี
<laughs> ก็นั่งดูกับยายแหละก็คือมันก็เหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าเปิดเป็น background background หมายความว่าเด็กนั่งเล่นอยู่แล้วก็คุณยายเปิดดูข่าวแล้วเขาก็ไม่ได้ดูหรอกนะแต่ว่ามันก็ก็คืออยู่ในพื้นที่เดียวกันอะไรเงี้ยก็คือมีผลกับในสมองเหมือนกันนะคะข้อแรกสำคัญที่สุดเลยนะคะก็คืออย่าอย่าให้เด็กใช้หน้าจอและถ้าสมมติว่าเด็กผู้ใหญ่อยู่กับเด็กนะคะผู้ใหญ่ก็งดการใช้หน้าจอเพราะว่าถ้าสมมติว่าอ่าไม่ลูกอ่ะไม่ได้ดูหรอกแต่คุณแม่กำลังนั่งตอบไลน์อยู่ตลอดเวลาที่ที่อยู่กับลูกอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเขานะคะฉะนั้นขอร้องหนึ่งอย่างว่าไม่ให้เด็กดูหน้าจอไม่ให้เด็กใช้หน้าจอแล้วก็ผู้ใหญ่ในช่วงที่อยู่กับเด็กเนาะก็งดการใช้หน้าจอก็จะแนะนำอันนี้เป็นเป็นเรื่องหลักเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ก็จะช่วยเด็กได้เยอะเลยเนาะแล้วก็อันที่สอง
ค่ะ
เราจะเล่นอะไรยังไงนะคะคือไอเดียอย่างเงี้ยค่ะว่าอยากให้ ผู้ปกครองหรือว่าคนเลี้ยงบางครั้งจะไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่นะจะเป็นคุณตาคุณยายอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้มีปฏิสัมพันธ์กับเด็กให้เยอะที่สุดนะคะเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้บางครั้งอ่ะหนึ่งอ่ะไม่มีภาษาเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าคำศัพท์ที่จะเรียกนั้นเรียกเนี้ยคืออะไรเนาะเราก็พยายามมีปฏิสัมพันธ์ให้มากที่สุดแล้วบางครั้งคุณแม่ก็บอกแล้วยังไงล่ะปฏิสัมพันธ์ก็เอาง่ายๆเลยค่ะเราทำงานบ้านอะไรเราทำอะไรเราชวนลูกทำไปด้วยหรือว่าลูกเล่นอะไรเราก็ไปแบบ
ค่ะ
ไปยุ่งกับเขาอะค่ะลูกเล่นบางทีเนาะเด็กเขาไม่ค่อยเขามีโลกส่วนตัวใช่ไหมคะเด็กไม่พูดนะเขาก็จะเล่นแต่เขา
ค่ะ
เราก็ไปแบบดูอารมณ์เขาเนาะถ้าอารมณ์เขาดีเราก็ไปอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรหรือว่าเราก็แบบคือไปชวนเขาคุยไปชวนเขาเล่นอย่างเงี้ยนะคะ ไปชวนไปชวนเขาเล่นให้สนุกพอสนุกอะค่ะภาษาจะมาเนาะภาษาจะมาโดยอัตโนมัติเออแล้วก็เออคราวนี้ภาษาจะมาได้ก็กลับไปที่อันแรกที่บอกว่ามีปฏิสัมพันธ์กันคุณแม่ทำอะไรคุณแม่ก็พากให้น้องฟังไปด้วยเนี่ยอามาทำ กับข้าวช่วยแม่นะอันนี้กะเพราอันนี้แตงอันนี้พริกเวลาที่เราสอนนะคะเราก็เอามาหยิบมาให้เขาดูนะแล้วก็เอาไว้ใกล้ๆปากให้เขาเห็นลูกปากเราด้วยนะคะเนี่ยพริกเนี่ย แล้วก็พูดช้าๆชัดๆพูดบ่อยๆซ้ำๆไปเป็นการใส่คำศัพท์ให้ลูกแล้วก็ฝึกให้ลูกจ้องหน้าเราฝึกให้ลูกมีปฏิสัมพันธ์กับเราทำไปทีละเล็กละน้อยนะคะ กิจวัตรประจำวันของเราไปนี่แหละเพราะว่าบางครั้งน่ะเราไม่ได้มีเวลาที่จะไปตั้งใจฝึกกันจริงๆแล้วเราก็ต้องทำงานต้องทำอะไรของเราไปอ่ะเราใช้เทคนิคเนี้ยในการแบบเอาลูกมา มีส่วนร่วมในการทำกิจวัตรของเราแล้วก็เหมือนจะทำให้เขาได้ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วยแล้วคำศัพท์จะมาอ่าถ้าทำให้สนุกด้วยก็ยิ่งดีนะคะ
Okay, okay, okay.